ครับ วันนี้มาทำคลิปแนะนำเครื่องมือเปิดกุญแจวงแหวนของสถาบันนะครับ มี คนสนใจถามมาว่า มีตัวเลขบอกตำแหน่งฟันไหม หรือ อะไรเป็นตัวกำหนดตำแหน่งฟัน ครับเนี่ยครับ จะได้ยินเสียงกึ๊บเนี่ยเนี่ยครับก็คือ ที่เรากดเนี่ยครับ มันจะลงแค่ฟันเดียว ฟันเดียว ฟันเดียว ฟันเดียวตลอด ครับ ด้วยเหตุผล เราใส่ลูกปืนล็อกตำแหน่งฟันไว้ ตรงนี้และตรงนี้ ครับ มันจึงถูกกำหนดไว้ว่า ตำแหน่งฟัน นี่ครับเราก็ใส่เข้าไปคืนไปเมื่อเมื่อเรารื้อครับ อันนี้ เรามาดูกันนะครับ ปลายตัวนี้มันเป็นหนึ่งฟันที่หนึ่งที่ที่เราหมุนเนี่ยคือฟันที่สองเห็นไหมครับสีแดง เดี๋ยวจะดูตรงนี้ครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับ เมื่อเมื่อสีแดงเป็นฟันที่สองสีน้ำเงินก็ฟันที่สาม ฟันที่สี่ครับ ครับเราก็จะเตะเนี่ยครับ ฟันที่ห้าครับเห็นไหมครับจะเตะตัวนี้ ฟันที่หกครับ ฟันที่เจ็ดครับ ฟันที่แปดครับ ฟันที่เก้าครับ ฟันที่สิบครับ ฟันที่สิบเอ็ดครับ ฟันที่สิบสองครับ นี่คือตำแหน่งฟัน ของเครื่องมือครับ มันถูกล็อกไว้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องพะวงว่า ตำแหน่งผิดเพี้ยนครับ สนใจซื้อโทรศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม สามครับสวัสดีครับ